ใหม่ แตกต่างมากกว่านี้นะฮะก็ จะไปดูกันไหมเนี่ย แล้วก็หวั่นๆเหมือนกันนะฮะว่าคนจะไปดูกัน คุณนาฟ้าข้างขนาดนี้หรือเปล่า อ๋อใช่ ก่อนที่เราจะเล่นเพลงต่อไป คุณนะครับ
ครับ ผมกำลังตั้งสมาธิอยู่ฮะ
ฮะ ฮะ
ครับ
คุณ มีอะไรอยากจะแก้ข่าวอะไรบ้างไหม
เตรียมมานิดนึงก็ดีนะฮะ ตกใจนะฮะ
เอาเลยฮะ เชิญฮะ
จริงๆแล้วมันก็ไม่มีอะไรครับจริงๆจริงๆบอกแค่ว่า
ฮะ
จริงๆข่าวมันเสียงแรง แรงแรงแรง จริงๆบอกแค่ว่า เอ่อเราชอบคนเก่งเฉยๆฮะแค่นั้นเอง
งงกันละสิ คืออะไร ก็
ก็อ่านเสร็จก็โอ้โหเลยฮะ โอ้โหอะไรวะเนี่ย
ต้องทำเสียงโอ้โห ขนาดนี้เลยเหรอ ก็ จริงๆที่ที่ที่จะให้นัดพูดนะฮะเพราะว่า จริงๆวันนั้นอาซินก็อยู่ด้วยแล้วก็ แล้วก็นัดนัดก็พูดพูดแค่ว่า เดี๋ยวเอาต้องต้องเท้าความกลับมานิดนึงนะฮะเพราะว่า นักนักข่าวเขาถามว่า แบบว่าเป็นอะไรกันหรือเปล่ากับน้องคนนี้อะไรอย่างนี้ ก็ ก็เท่าที่อยู่ด้วยกันเนี่ย หมายถึงว่าเท่าที่อยู่ด้วยกันตอนนั้นโอเคป่ะ ไหนต้องคิดลึกตลอดเลยคนนี้
ไม่ใช่เดี๋ยวได้ได้เป็นข่าวอีกรอบนะข่าวใหม่วะ
ข่าวใหม่
ข่าวใหม่วะ
ไม่ใหม่แล้วอันเนี้ย
ข่าวเดิมข่าวเดิม
ข่าวเดิมก็ ก็ได้ยินแค่นั้นจริงๆว่าว่า อ่านัทก็บอกว่าน้องเขาเป็นผู้หญิงเก่งอะไรเงี้ยนะฮะซึ่งซึ่งสิ่งก็เห็นด้วยเพราะว่า เราสามคนเราสองสามคนเนี่ยก็ รู้จักนัทซีนกันดีอยู่แล้วก็คือนัทเขาก็เป็น น้องในค่ายอะไรเงี้ยนะครับก็ นอกนั้นนอกนั้นที่เห็นหลายๆบรรทัดเนี่ย ก็เป็นนัดอื่นพูดเนาะนัดนัดโชติวัฒน์ติแวดอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าไม่ใช่นัดโชติวงศ์ที่พูดนะฮะก็ตามนั้นแล้วกัน โอเคสบายใจ เล่นเพลงต่อไปดีกว่าสบายใจยัง